ก็กำลังเหมาะมือพอดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะไม่มิดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ มิดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือแรงบีบของมันมันแรงนะครับ หัวมันก็เลยฝังเข้าไปในเนื้อไม้ฝาเชื้อรานะครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสว่านไร้สายตัวนี้นะครับ เป็นสว่าน 3 ระบบมอเตอร์ไร้แปลงถ่านนะครับ ยี่ห้อ IMAX นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้รับการสนับสนุนจาก imax Powertool นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าหน้าตาจริงๆของมันแล้วก็สเปคต่างๆของมันเป็นยังไงนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาแกะกล่องข้างในว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเขาแพ็คมาจากที่บริษัทเลยครับ แล้วก็ด้านข้างครับ กล่องของมันนะครับ เป็นกล่องพลาสติกอย่างดีนะครับ มีที่จับหิ้วมือนะครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเหล็ก แอนนะครับนี่ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ มีใบรับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวนี้ มีที่ชาร์จนะครับ สายไฟนี่น่าจะยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ โอ้ ตัวสว่านก็กระทัดรัดพอใช้ได้นะครับ แล้วก็นี่คือตัวแบตนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับที่เป็นตัวกิฟไว้ข้างๆตรงนี้นะครับ เพื่อเวลาเราใช้เสร็จเราก็คาดไว้ที่เข็มขัดได้ แล้วก็มีพวกดอกสว่านนะครับ ดอกประแจหกเหลี่ยมนะครับ ดอกไขควงนี่นะครับ เป็นดอกไขควงที่มีแม่เหล็กในตัวด้วยนะครับ6 ดอกนะครับ4แฉกแล้วก็2แฉกนะครับ อันนี้ดอกจอเหล็กนะครับ ดอกจอไม้ก็มีแถมมา3ไซส์เหมือนกันนะครับ และอันนี้ก็ดอกจอคอนกรีตนะครับ ก็มีมา3ไซส์เหมือนกันนะครับ นี่คือของแถมที่มากับตัวสว่านตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ดูขนาดของตัว body ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็กำลังเหมาะมือพอดีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัว ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กนะครับ ตัวที่จับตัวดอกสว่านนะครับ ดูเหมือนเหล็กค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก มันค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับพวกสว่านธรรมดาแบบนี้ อันนี้เบาๆนะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นโครงสร้างพลาสติกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ดูก็จะหนักกว่าประมาณเกือบ2เท่านะครับ ส่วนพื้นผิวอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคของสว่านตัวนี้กันนะครับ แบตตัวนี้ไฟอยู่ที่ 20 โวลต์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่อยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือ 2 แอมป์นะครับ แรงบิดของมันนะครับ อยู่ที่ 70 นิวตันนะครับ แรงบิดก็คือเวลาเราจ่อเนี่ยมันจะมีความแรงที่จะบิดสกรูนะครับ ถ้าอย่างเครื่องที่มันไม่แรงเนี่ยเวลาจะขันสกรูมันจะขันได้ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ มันจะจ่อได้ไม่ลึกนะครับ แต่แบบนี้มันสามารถบีบแล้วก็จ่อได้ค่อนข้างลึกนะครับ เรามาดูความเร็วรอบนะครับ ความเร็วรอบมันอยู่ที่ 450 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็คือถ้าเวลาเรากดตัวนี้นะครับ หมายเลข1เนี่ยเบอร์1มันจะ ยังไม่เร็วเท่าไหร่ เรากดเบอร์2นะครับ เนี่ยมันจะหมุนเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเบอร์1เนี่ยถึง 450 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าเบอร์2เนี่ยสูงสุดถึง 2,000 รอบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันเจาะเหล็กได้ 13 มิลนะครับ ส่วนเจาะไม้ได้ที่ 38 มิลนะครับ สว่านตัวนี้มี 3 ระบบนะครับ ก็คือระบบเจาะทั่วไป ระบบเจาะกระแทกนะครับ แล้วก็มีระบบยิงสกรูนะครับ ตัวนี้การควบคุมแรงบิดได้อยู่ที่ 21 ระดับนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย มันสามารถควบคุมได้ถึง 21 ระดับนะครับ แล้วก็บิดตัวนี้มาถึงตัว 21 ตรงนี้นะครับ น้ำหนักโดยรวมก็อยู่ที่ 1.5 กิโลนะครับ กิโลครึ่งนะ แล้วเรามาดูจุดเด่นเพิ่มเติมตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ไร้แปรงถ่านเนี่ยคือมันจะไม่มีแปรงถ่าน นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเมื่อก่อนมันจะเป็นแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านสังเกตเวลาเราบิด ปิ๊บๆอย่างเงี้ยมันจะมีสะเก็ดไฟออกมานะครับ ซึ่งพวกระบบแปรงถ่านนี่มันจะร้อนนะครับ แต่ตัวนี้ก็มันจะไม่ร้อน มันสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานนะครับ ขนาดก็ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้มันสามารถควบคุมความเร็วโดยการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือ 1ระดับนะ นี่เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนะครับ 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 นี่นะครับ มันปรับระดับความเร็วของการหมุนรอบตัวนี้โดยการกดสวิตช์ได้นะ ก็ประมาณ5รอบนะครับ ตัวนี้มันก็ปรับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกตินะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ มันก็จะหมุนด้านนี้เรา สลับมันก็จะหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ไฟ LED มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันมี 3 ดวงเลยนะครับในนี้ ซึ่ง ตัวไฟ LED ตัวนี้มันจะใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์อยู่ข้างบนนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเวลามืดปั๊บไฟมันก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ เราลองปิดดูนะ นี่นะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ มันจะมี ล็อกหนึ่งแล้วก็ แท็กอย่างนี้นะครับแค่นี้ก็ล็อกได้แล้วนะครับ ก็วิธีชาร์จแบตก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับเราลองดูนะ
มันเปิดไม่ได้
เวลาถอดก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ ก็เวลาชาร์จแบตก็อย่างนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ปุ่มสีแดงคือมันก็กำลังชาร์จอยู่นะครับถ้ามันกลับมาสีเขียวก็แสดงว่ามันเต็มนะครับ ถ้ามันขึ้นถึงตรงนี้เป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยก็คือแบตเต็มนะครับ โอเคก็สำหรับการดูสเปคของตัวเครื่องต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ครับเรามาทดลองเจาะเหล็กดูนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับหนา 1.2 มิลนะครับตัวนี้ แล้วเราใช้ดอกสว่านตัวนี้นะครับที่แถมมากับตัวสว่านนะครับตัวนี้ดอก6มิลนะครับลองเจาะดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้สุดยอดมาก นี่นะครับ เดี๋ยวอีกรูนึงนะ ทีนี้เราลองเจาะไม้บ้างนะครับ อันนี้เป็นไม้หน้า3นะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นดอกสว่านที่มากับตัวสว่านเองนะครับ อันนี้ดอก6มิลนะครับ เราลองเจาะดูนะครับ โอเค อีกรูหนึ่งนะ ดูนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาใช้สกรูจ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมปากเป็นรูไว้นิดนึงเฉยๆนะครับ ใช้ดอกของตัวที่มากับตัวสว่านเลยนะครับ ผมจะยิงเข้าไปดูนะ ยิงเลยนะครับ โอเคเข้าลึกเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับตัวนี้สเปคจะต่ำกว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับแล้วก็เบากว่านะครับผมจะเทียบความแรงดู ลองจ่อดูนะ นี่นะครับ แรงบีบมัน ไม่ได้นะครับเนี่ย ใช้แรงบิดสูงสุดแล้วนะ แต่ว่ามันไม่เข้านะครับ เนี่ยพอเรากดแรงบิดมันก็หมดแค่นี้นะครับมันก็ยิงได้แค่นี้นะครับนี่นะครับก็ผมจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านดูว่า ระหว่างตัวนี้แรงบีบสูงนะครับส่วนตัวสว่านตัวนี้แรงบีบไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะยิงไม่เข้านะครับเนี่ยตัวนี้ยังได้มิดเข้าไปที่เนื้อไม้เข้าไปอีกนะครับตัวนี้นะ ก็เทียบให้ทุกท่านดูเฉยๆนะครับดึงออกมานะครับลองดึงออกมาดู เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาซ่อมตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือไม้ฝาเชื้อราที่อยู่ตรงประตูรั้วบ้านนะครับ ตอนแรกผมใช้สว่าน ตัวที่มันไม่แรงนะครับจ่อแล้วก็จ่อได้แค่นี้นะครับมันไม่มิด ตอนนี้คือข้างในเนี่ยมันหักนะครับเวลาเราดึงมันก็จะดึงอ้าๆได้อย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะซ่อมเสริมเข้าไปใหม่นะครับโดยใช้ตัวสว่านตัว iMax นะ เราดูความแรงของมันเปรียบเทียบกันนะครับ นี่เห็นไหมครับจะสังเกตว่าตัวนี้มันจะไม่มิดนะครับแต่ว่าตัวนี้ มิดเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือแรงบีบของมันมันแรงนะครับหัวมันก็เลยฝังเข้าไปใน เนื้อไม้ฝาเชื้อรานะครับแต่ตัวนี้คือสว่านตัวเดิมที่แรงบีบมันไม่แรงนะครับ ผมก็มาซ่อมให้ทุกท่านดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้คือผมจะจ่อเป็นที่แขวนแล้วก็มาจ่อเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมทดลองใช้เจ้าตัวสว่าน iMax ตัวนี้มาก็ค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับว่ากล่องที่ใส่ตัวสว่านตัวนี้ มันไม่มีที่สำหรับจะวางพวกดอกสว่านพวกดอกไขควงต่างๆนะครับเนี่ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวสว่านมันเองเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับ มันค่อนข้างเสียงดังไปหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมใช้แต่ตัวสว่านที่มีสเปคต่ำก็เลยเสียงไม่ค่อยดังตัวนี้แรงบีบมันจะมากหน่อยนะครับมันก็เลยอาจจะเสียงดังไปก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วก็ถือว่าโอเคมากนะครับเจ้าตัวสว่านตัวนี้นะครับ สามารถทำงานตั้งแต่ไขสกรูเล็กๆภายในบ้านไปจนถึงตีฝ้า ยิงสกรูหลังคา แล้วก็ต่อเติม built-in ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสว่านตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับสำหรับรีวิวนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ